สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่รายการ Ideal Kidz Play Time ค่ะ เย้ วันนี้นะคะ Teacher โอมีเกมอีกเกมหนึ่งมาแนะนำให้รู้จักนะคะ ชื่อว่า Phase สิบ ค่ะ เป็นบริษัทเดียวกันกับ Uno เลย ใครรู้จัก Uno แล้วเนี่ย เกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากๆอีกเกมหนึ่งเลยค่ะ อันนี้จะเหมาะกับเด็กที่โตแล้วนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะมีวิธีการเล่นที่ซับซ้อนมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยนะคะ สำหรับ phase สิบ นะคะจะมีการ์ดดังนี้นะคะ การ์ดที่ หนึ่ง เป็นการ์ดภารกิจที่เราจะต้องทำนะคะ เกมนี้ใครทำสิบภารกิจได้ก่อนคนนั้นจะเป็นคนชนะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดอื่นๆนะคะ ที่เป็นการ์ดที่สำคัญมากๆเลย ก็คือการ์ดตัวเลขนะคะ จะมีตั้งแต่เลข หนึ่ง ถึงเลข สิบสอง นะคะ แล้วก็การ์ดนั้นจะมีด้วยกัน สี่ สีค่ะ เขียว ฟ้า แดง เหลือง ต่อไปจะเป็นการ์ดพิเศษค่ะ คือ wild card ค่ะ จะแทนสีอะไรก็ได้ หรือแทนเลขอะไรก็ได้นะคะ ส่วนการ์ด skip ค่ะ skip นี้ก็จะเป็นการ์ดที่ skip เพื่อนไม่ให้เล่นในหนึ่ง turn นะคะ ซึ่งการ์ดนี้มีความพิเศษนิดนึงก็คือว่าไม่สามารถ skip คนเดิมได้สองครั้งนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าว่าแต่ละ phase หน้าตาเป็นยังไงบ้างสำหรับ phase ที่หนึ่งนะคะ two set of three ก็หมายถึงว่าเป็นเลขตองสองชุดค่ะ ก็คือเลขที่เหมือนกันจำนวนสองชุดค่ะ ใครมี wild card สามารถใช้ wild card แทนเลขใดเลขหนึ่งก็ได้ ใบใดใบหนึ่งก็ได้นะคะ ในกรณีนี้ก็สามารถทำ phase ที่หนึ่งได้สำเร็จแล้ว phase ที่สอง one set of three and one run of four นะคะ ก็คือจะเป็นเลขเหมือนกันสามการ์ด แล้วก็เลขที่เรียงกันนะคะสี่ใบค่ะ phase สาม one set of four และ one run of four นะคะ จะมีเลขเหมือนกันสี่ใบและเลขเรียงกันสี่ใบค่ะ phase สี่ค่ะ one run of seven นะคะ เป็นเลขเรียงกันเจ็ดใบค่ะ จะเริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขเจ็ดก็ได้ หรือเริ่มจากเลขไหนก็ได้นะคะ อย่างในกรณีนี้คือเลขสองค่ะ ไล่ไปเจ็ดใบนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ นี่คือเรียงกันเจ็ดใบค่ะ phase ที่ห้า one run of eight ค่ะ เรียงกันแปดใบค่ะ phase ที่หกค่ะ เลขเรียงกันเก้าใบค่ะ phase เจ็ดค่ะ two set of four ค่ะ คือเลขเหมือนกันจำนวนสี่ใบนะคะสองชุดค่ะ phase แปดค่ะ seven cards of one color นะคะ เราสามารถเลือกสีไหนก็ได้ในจำนวนสี่สีนะคะจำนวนเจ็ดใบค่ะ phase เก้าค่ะ one set of five and one set of two นะคะ หมายถึงเลขเหมือนกันห้าใบหนึ่งชุดนะคะ แล้วเลขเหมือนกันสองใบอีกหนึ่งชุดค่ะ phase สิบค่ะ one set of five and one set of three นะคะ คือเลขเหมือนกันห้าใบนะคะหนึ่งชุดค่ะ กับเลขเหมือนกันสามใบอีกหนึ่งชุดค่ะ วิธีการชนะในเกมนี้นะคะ หากใครทำสิบ phase ได้ครบก่อนนะคะ คนนั้นเป็นผู้ชนะค่ะ แต่ในกรณีที่มีผู้ชนะหรือว่า complete นะคะ phase สิบ ได้ สอง คนหรือ สาม คนพร้อมกันในตาเดียวกันนะคะ เราจะต้องมีวิธีการคิดคะแนนค่ะ ตั้งแต่ phase ที่หนึ่งเลยที่เราเริ่มเล่นเกมนะคะ เกมนี้เนี่ยใครมีคะแนนติดลบน้อยที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะนะคะ เราจะมานับคะแนนการ์ดที่เหลือในมือของผู้เล่นค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าแต่ละการ์ดมีคะแนนเท่าไหร่บ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขนะคะที่เป็นเลขหนึ่งหลักนะคะ อันนี้มีมูลค่าติดลบห้าค่ะ หากเป็นเลขสองหลักนะคะ คะแนนติดลบสิบค่ะ ใครมีการ์ด skip นะคะ skip ติดลบสิบห้าค่ะ และถ้าใครมี wild card นะคะ อันนี้มีมูลค่าถึงลบยี่สิบห้าเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันค่ะสำหรับการเริ่มต้นเกมนะคะ เกมนี้เราจะแจกการ์ดคนละสิบใบค่ะ แล้วก็เปิดกองกลางหนึ่งใบค่ะ ต้องไม่ใช่ตัวพิเศษนะคะ ถ้าเป็นตัวพิเศษจะต้องเปลี่ยนการ์ดขึ้นมาค่ะ ภารกิจในตาแรกนี้นะคะ ทุกคนจะต้องเริ่มจากทำ phase ที่หนึ่งให้สำเร็จนะคะ ในกรณีคือ two set of three หมายถึงเลขเหมือนกัน สาม ใบจำนวน สอง ชุดค่ะ หลังจากที่เราเรียงการ์ดในมือเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้น turn นะคะ โดยขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ทุกคนจะต้องจั่วจากกองกลางหนึ่งใบค่ะในกรณีที่การ์ดในมือเราดีมากนะคะ แล้วเราสามารถ complete phase หนึ่งได้เลย เราสามารถโชว์การ์ดเลขเหมือนกัน สามใบสองชุดได้เลยนะคะ แต่ในกรณีของ Teacher O นั้นยังไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้จั่วขึ้นมาหนึ่งใบแล้ว เราจะต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบค่ะ ในกรณีนี้ Teacher O ทิ้ง skip นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะ skip ผู้เล่นที่เรากำหนดนะคะ ในกรณีนี้ Teacher O จะขอ skip Teacher Pear ค่ะเพราะฉะนั้นตานี้ก็จะวนกลับมาหา Teacher O นะคะ Teacher O ก็จะต้องทำการจั่วขึ้นมาหนึ่งใบค่ะ Teacher O ยังไม่สามารถเปิด phase ได้นะคะ Teacher O ต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบค่ะ Teacher Pear นะคะ จะสามารถเลือกที่จะจั่วการ์ดจากกองนี้ก็ได้นะคะหนึ่งใบ หรือจั่วจากกองนี้หนึ่งใบใบบนนะคะ
เปิด phase ค่ะ
อ่า Teacher Pear เปิด phase แล้วค่ะ โอ้โห
แล้วก็ทิ้งอีกหนึ่งใบนะคะ skip ค่ะ skip Teacher O นะคะ แล้วก็
จั่วหนึ่งใบค่ะ
ใบค่ะ
ในกรณีนี้นะคะ Teacher โอสามารถเปิด phase ได้แล้วนะคะ Teacher โอสามารถเปิด phase คือเลขเหมือนกันสามใบสองชุดนะคะ แล้วก็มีความพิเศษกว่านั้นค่ะ ว่าเราจะทำยังไงให้การ์ดในมือเราหมดนะคะ นั่นก็คือการฝากเลขค่ะ ในกรณีนี้เนี่ย Teacher โอมีเลขที่สามารถฝากนะคะ ได้สองการ์ดค่ะ ก็คือเลขสามฝากกับตัวเองนะคะ กับเลขห้าที่ไปฝากกับ Teacher แพร ในกรณีนี้การ์ด Teacher โอก็จะเหลือลดลงแล้วค่ะ แล้ว Teacher โอก็ต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ในกรณีนี้นะคะการ์ดในมือ Teacher โอหมดแล้วค่ะ แต่ Teacher แพรค่ะ เหลือการ์ดในมือสองใบนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องจดแล้วค่ะว่า Teacher แพรมีคะแนนติดลบเท่าไหร่นะคะ ในกรณีนี้ใบนี้ติดลบห้านะคะ ใบนี้ติดลบสิบค่ะ เพราะฉะนั้น Teacher แพรติดลบรวมกันสิบห้าคะแนนแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ในตาถัดไปค่ะ เราก็จะไปเริ่มที่เฟสสองได้ทั้งคู่นะคะ เพราะเราสามารถที่จะ complete เฟสที่หนึ่งแล้ว แต่ในกรณีที่ Teacher Pear นะคะ เล่นจนการ์ดหมดมือแล้วค่ะ แล้ว Teacher โอไม่สามารถเปิดเฟสได้ค่ะ ในตาถัดไปนะคะ Teacher Pear จะเล่นที่เฟสที่สองค่ะ แต่ Teacher โอยังคงจะต้องเล่นเฟสที่หนึ่งให้สำเร็จก่อนนะคะ และเกมก็จะดำเนินไปในเฟสต่อๆไปค่ะ ฟังวิธีการเล่นกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะต้องไปลงมือเล่นกันกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านแล้วนะคะ แล้วเล่นแล้วชนะหรือแพ้ยังไงมาเล่าให้ Teacher โอฟังด้วยนะคะ แล้วถ้าอยากจะติดตามวิธีการเล่นเกมอื่นๆนะคะ สามารถกด subscribe หรือกดกระดิ่งดิ้งๆให้ Teacher โอได้เลยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆ กับวิธีการเล่นเกมอื่นๆ หรือกิจกรรมอื่นๆ วันนี้ Teacher โอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย